สวัสดีครับชิดบอล พี่จัดให้ได้เสมอพี่ก็จัดให้ได้เสมอ มันเห็นแล้วว่าผมวางแท็บไอสัตว์ เอ็ดเวิร์ด 3% นะ อ๋อ เป็นพระเอกในหัวใจเธอละมันใช่ไหมไปแล้วอ่ะมันใช่ไหมไปแล้วมันใช่ไหมไป แล้ว โอ้โหมันไม่ยอมมันไม่ปั่นไฟกันเหรอวะ ไม่ปั่นไฟกันเหรอฮะ ไอ้นี่โจทย์ผมด้วย ผมจะบอกให้ตัวเนี้ย ไม่ปั่นไฟเหรอจ๊ะ น่าจะปั่นฝั่งนี้กันนั่นนะ ผมต้องวางจุดแบบว่าจุดเซอร์ไพรส์อะ บังอีกไอ้สัตว์ อะไร อย่าลืม ทำไมอ่ะเพื่อน กูก็ช่าเอาเรื่องอยู่นะ กูก็ช่างเอาเรื่องของกูอยู่นะ กูก็ช่างของกูเอาเรื่องอยู่แหละเพื่อน สวัสดีครับผมปุรุษ มันจะ Speed King ป่ะเพื่อน วางแท็บแบบ Speed King อะ รู้จักไหมเอ็ดเวิร์ด รู้จักไหมมันปรับมาใหม่อ่ะมันโหดอ่ะดิเข้าใจปะรู้จักไหมความสามารถใหม่ปรับมามันโหดของมันนะเพื่อน เข้าใจปะ ความสามารถใหม่มันปรับมามันก็โหดของมัน มันปรับมามันก็โหดของมัน เข้าใจความสามารถใหม่ปรับมามันก็โหด สวัสดีครับซิน ใครจะขอ killer donate มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไล่เล่นให้เด้อ เรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อน <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อน มันวิ่งไวนะ มันวิ่งไวอยู่นะวางแถบแล้วอ่ะ โดด กูไม่อยากเสีย Save the Best ทำไมไม่โดดอะไรสัตว์ ตรงนี้ไม่วางดีกว่า มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้นั่นแหละทุกคน แต่อยู่ไหนแค่นี้ ไม่รู้อยู่ข้างนอกถ้าไม่อยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างบน มันไม่น่าจะอยู่ข้างล่าง ทำไมไม่ปั่นไฟผมงงชิบหายเลย ปกติเจอแต่เซอร์ปั่นไวไอสัตว์อันนี้เจอเซอร์ไม่ปั่น แม่งมายืนรอส่องไฟ killer ไฟเฟยไม่ปั่นกันมันเพิ่งมารู้ตัวว่า กูบอกแล้วว่ากูรู้ว่ามึงอยู่ไหนเพื่อน ขี่มอไซค์ไล่ น่าจะไปทางไหนซ้ายไหมหรือขวา ไปไหนดี แอะแอะแอะ ขี่มอไซค์ไล่ขี่มอไซค์ไล่ เอาเรื่องอยู่นะปรับมาใหม่อ่ะทุกคน วางไลท์วีแล้วนี่ add-on หรอ add-on ด้วย1ครับแล้วก็ที่ปรับมาด้วย1ครับ ทั้งที่ปรับมาแล้วก็ add-on ครับบวกกันมันเลยวิ่งเร็วนานขึ้นครับ Taste ดีไหมเหรอมันก็ taste ดี สวัสดีครับผมพี่ไดรกระต่ายป่ากระต่ายป่า <laughs> Hack อ่ะ Why do you have to hack วะโดนแถบกูไปว่ะแค่นั้นละก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะWhy do you have to hack อ่ะ Shut up <laughs> ไอ้นี่โจทย์ผมด้วยไอ้ที่มันเล่นไมเคิลขั้น3แล้วตีนอนแล้วแบบว่าไอ้นั่นน่ะแล้วผมตายแล้วมันแบบว่าจบเกมมันด่าผมอะ main เซอร์ไม่เหรอมันบอกว่ามัน main เซอร์นี่ เงี้ยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย Why you have to hack Why you have to hack ไอ้นี่โจทย์ผมครับโหผมต้องไปหา stream ใน YouTube นานแล้วไอ้ที่นี่นานแล้วมีใครจำได้ปะที่มัน ไอ้เนี่ย จำได้ไหมที่มัน เล่นไมเคิลขั้น3อ่ะแล้วเฮียผมกดโซโล่ไปแล้วเพื่อน3คนนี่คือหนักเลยอ่ะแม่งไม่ปั่นไฟกันอ่ะจำได้ปะแล้วจบเกมไอ้แล้วแบบว่าคือมันไม่ไล่ผมทั้งเกมแล้วแบบมันสุดท้ายมันได้ตีผมนอนตอนท้ายๆอ่ะแล้วก็แบบว่ายักหน้ายักหน้ายักหน้าใหญ่เลยแล้วก็แบบว่า ว่าแบบปากดีท้ายเกม easy อะไรเงี้ยจำได้ปะมีใครได้ดูปะ มีใครจำได้ปะ ถ้าเกิด มันน่าจะเป็นตอนที่ผมมา stream ใน YouTube ช่วงแรกๆอ่ะช่วงแรกๆเลย ใช่ใช่นานมากแล้วนานมากแล้วไอ้แค่มันแล้วผมก็บอกว่า rematch ไหมล่ะ rematch หรือเปล่า จะ rematch ไหมเพื่อนมันก็บอกไม่เอามันบอกว่ามันบอกว่าไม่เอาโหเฮียมันบอกว่าอะไรวะจริงๆแล้วมันเป็น main มันบอกว่ามันชนะแล้วมันไม่ rematch หรอกมันบอกเงี้ยมันชนะแล้วมันบอกจริงๆมันเป็น main เซอร์นะมันไม่ใช่ main killer เนี่ยมึงแบบมันบอกว่าผมอ่อนแบบว่าโดน main อะไรนี่เฮียอะไรมาจากไหนเนี่ยแท็บกี่อันไอสัตว์โอ้โหมาเป็นตับเลยมันบอกว่าแม่งบอกมันแบบโดนมันฆ่าแบบว่าแม่งแบบเหมือนผมอ่อนนะอารมณ์มันเป็น main อะไรสักอย่างต้องไปย้อนดูเดี๋ยวผมจะไปหาตัดมาให้นะเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ลง YouTube เนี่ยผมจำชื่อมันได้เลยไอ้เฮียดัสตี้เนี่ยใช่ไอ้เฮียนี่แหละใช่น่าจะใช่นะถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรแต่ผมจำได้ผมว่าน่าจะใช่ครับ นี่โดนด่าเต็มเลย noob ไทยใช่เหรอไอ้ที่นี่ไม่ใช่แค่คนไทยนะไอ้สัตว์มันคนประเทศอะไรไม่รู้ครับแต่ไม่ใช่คนไทย แม่ why you have to hack why you have to hack ก็โดนกูไปดิกูบอกแล้วปรับมาใหม่มันโหดไอ้สัตว์ร้องแฮกไปก่อนนะน้อง เดี๋ยวถ้าเกิดมันคนเดียวกันเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นั่นมาเอามาลงนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ลงอยู่ดีไอ้สัตว์ก็ลงคลิปอยู่ดี เกมแรกของวันก็ได้คลิปเลยแค่นั้นแหละ